สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับบรรยากาศการเรียนสบายๆสไตล์ อื่นมึนและก็เมา ช่วงหลังๆนี้อย่างที่ว่าไปในเทปที่แล้วคือว่าจะเมาน้อยไปหน่อยจนถึงขั้นมั่วนะฮะ ยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามกันมานะครับซึ่งในความจริงแล้วมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลายๆคนที่ติดตามดูกันทาง True Move ไม่ใช่ Bluetooth ไม่ใช่ Bluetooth โอหนักเลยทีนี้ YouTube นะครับ จะหาไปไหนเนี่ย เคลียร์กับตัวเองกินน้ำหมดแล้วกัน โอเคนะฮะ วันนี้เนี่ย จะนำเทคนิควิธีการตีคอร์ด มาฝากกันนะครับหลังจากคราวที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำเทปตอนที่ห้าออกไปในเรื่องของการตบสาย จำได้ไหมครับ ซึ่งจริงๆไอ้เทคนิคตัวเนี้ย มันควรจะมาอยู่หลังหัวข้อนี้ด้วยซ้ำ เออ ก็ต้องขออภัยนะครับขออภัยเพื่อนๆที่อาจจะดูตอนที่แล้วแล้วงงไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ ดู แล้วงงเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่ตอนนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาในเรื่องของการตีคอร์ดวิธีการตีคอร์ดเนี่ยไม่ยากนะครับมันจะสัมพันธ์กันที่สองมือนะครับมือนี้ มือซ้ายนะครับมือซ้ายเราจะจับคอร์ดอยู่ เวลาที่ผมยกตัวอย่างผมจะค่อนข้างที่จะยกตัวอย่างแค่อยู่ในคีย์ของ C major scale นะครับเพราะว่ามันจะทำมันจะได้ทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายและมองเห็นภาพได้ง่ายนะครับ มือนี้เราจะจับคอร์ดเอาไว้ แล้วมือนี้จะเป็นทำหน้าที่ในการเล่นตีคอร์ด นี่เราได้แล้วตีคอร์ด ก็เลยไม่เลิกเล่น โอเค หลักการวิธีการตีวิธีการตีคอร์ดเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับเห็นไหมบรรยากาศห้องเรียนผมจะสบายสบายมีเสียงรถผ่านห้องเรียนเจริญแล้วไงมีถนนตัดผ่านมีรถวิ่ง โอ้ หลักการวิธีการตีคอร์ดง่ายมากสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ให้ฝึก pattern นี้ก่อนนะครับจับคอร์ด C นะครับทุกคนต้องอนับนับจังหวะด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เราฝึกแบบนี้ก่อนนะฝึกตีลงอย่างเดียวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ไปดูมือนี้ไว้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนนะครับผมจะใช้ pattern ของ C F G ไปตลอดจนจบคลิปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปตามตาม pattern นี้นะฮะอีกทีนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนสอง สาม สี่เปลี่ยนสอง สาม สี่เนี่ยฮะง่ายๆง่ายๆนะครับง่ายๆ เอาไปเล่น เพลงไหนก็ได้ ที่อยากเล่น เอาไป อุ้ย ดูโหดเหลือเกิน อันนี้ก็คือตีลงง่ายๆ ก็คือเอาเอาให้คล่องนะครับ พยายามอย่าให้เสียงมันบอด พยายามอย่าให้เสียงมันอุดอู้อะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วเราก็ไปการอพอหลังจากที่เราคล่องนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ไป กันที่ pattern อื่นๆบ้างนะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยทุกท่านสามารถที่จะคิดเองได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่สำหรับพื้นฐานแล้วเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับ เมื่อกี้เราลงเดียว คราวนี้เราดีดสลับบ้าง สลับนี้คือดีดขึ้นบ้าง เป็น หนึ่งและเห็นไหมฮะ มันจะมีจังหวะและ ช่วงจังหวะและเนี่ยเราดีดขึ้น หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามนะครับ โอเค เอาใหม่นะฮะ เราจะดีดแบบนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและหนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและหนึ่งและสองและสามและ เราจะเปลี่ยนกันในจังหวะที่ สี่หรือเปล่าหนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและหนึ่งอ่าเปลี่ยนในจังหวะที่สี่คือคำว่าเปลี่ยนเนี่ยคือสี่นะครับคำว่าเปลี่ยนเนี่ยคือสี่ หนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและหนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและหนึ่งและให้ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าจริงๆมันควรจะเปลี่ยนจังหวะที่หนึ่งสิโอ้ นี่เห็นไหมฮะพอดีเพิ่งตื่นมันจะมึนๆนิดนึงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และเปลี่ยนและสองและสามเปลี่ยนเนี่ยคือจังหวะที่หนึ่งของห้องถัดไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่งงนะฮะเพื่อนๆที่งง คิดเรียงเรียงลำดับความคิดใหม่นะครับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และเปลี่ยนและสองและสามและสี่และเปลี่ยนและสองและสามและสี่และเปลี่ยน นะครับให้มันเป็น pattern นี้นะฮะ โอเคเมื่อเราเมื่อเราดีดไอ้จังหวะหนึ่งและสองและสามและเปลี่ยนและสองและสามและสี่และตรงเนี้ย จนเรียกว่า คล่องแล้วนะครับเรามาเพิ่มสีสันให้กับการดีดอย่างนี้นิดนึงจังหวะและทุกครั้งนะครับให้ยกให้ยกนิ้วฝั่งเนี้ยขึ้นมานิดนึง ให้ยกขึ้นมาจนมันมีอาการที่เรียกว่า บอดนิดๆลักษณะนี้ครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะถ้าเราเอามาเล่นกันแบบว่ายาวๆมันจะเป็นลักษณะนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่ง จาก pattern นี้ เราสามารถเพิ่มสีสันในการดีดของมันให้อีกได้อีกนิดนึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะนี้หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสาม ดึงลากจังหวะหนึ่งเข้าไปนิดนึง หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสามและ ทุกอย่างให้มันกระตุกตลอดเวลานะครับ สอง pattern แล้วต่อไป pattern ที่สาม pattern ที่สามเนี่ยไม่ใช่ pattern ใหม่มันก็คือ pattern เมื่อกี้แหละเพียงแต่ว่าจังหวะส่งสุดท้ายเนี่ยจังหวะที่สี่เนี่ยเรามาขยี้เป็นลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้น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 หนึ่งเห็นไหมฮะ มีจังหวะลงขึ้น ในจังหวะสุดท้ายคือจังหวะที่สี่หนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้นหนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้นหนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้นหนึ่งและสองและสามและสี่ แค่นี้เองเราก็จะได้ลักษณะการเล่น pattern คอร์ดที่ มีความหลากหลายแล้วนะครับสอง pattern นิดๆแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็ฝึกสิ ฝึกโดยการดีดให้มันเร็วขึ้นอย่าง pattern เมื่อกี้หนึ่งและสองและสามและสี่ อืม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  อืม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  ง่ายนิดเดียวเห็นไหมฮะเราก็ฝึกให้มันคล่องฝึกให้มันคล่องโอเคทวนกันอีกครั้งช้าๆนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้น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 หนึ่งและสองและสามและสี่ เนี่ยเราเราเราฝึกแบบนี้ไปโอเคคราวนี้เนี่ยจะขออนุญาตยกตัวอย่างสักเพลงหนึ่งนะครับในเรื่องของการตีคอร์ดแบบแปลกๆพอดีมีเพื่อนๆในแฟนเพจนะครับในจำนวนแฟนเพจที่หลักสิบของผมเนี่ย <laughs> ดูน้อยเหลือเกินนะครับได้เสนอแนะมาว่าน่าจะหาเพลงมายกตัวอย่างสักเพลงหนึ่งนะครับเพราะบางทีการคุยกันเฉยๆเนี่ยมันบางทีมันนึกภาพไม่ออกเพื่อนๆก็ได้แนะนำเพลง Love ของ Paradox มา ซึ่งผมมานั่งฟังแล้ว เออเฮ้ยมันเจ๋ง มันเจ๋งตรงที่ว่าอ่ามันเป็นเพลงที่เราสามารถเอามายกตัวอย่างได้เลยโดยที่ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้อง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของคีย์เลยเพราะเพลงนี้เขาอยู่ในคีย์ C major คีย์ C major แล้วเขาก็มีลูกเล่นที่เรียกว่าดึงมาจาก C major scale เลยนั่นก็คือการไล่สเกล ตรงท่อนท่อนส่ง ไม่รู้ผมเล่นถูกหรือเปล่าแต่มันเล่นประมาณนี้แหละ พอดีฟังรอบเดียวแล้วไม่ได้แกะมา หน้าด้านมาสอนเนาะ <laughs> เอาแค่คอร์ดนะครับเอาแค่วิธีการตีคอร์ดเพลง Paradox เนี่ยเพลง Love เนี่ยเขาจะมีการลักษณะการการเล่นการตีคอร์ดแบบนี้ คือถ้าเราตีคอร์ดแบบธรรมดาสามัญแบบในตลาดทั่วไป โอ้ความรักโอ้กอดฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ มันก็คือ pattern ง่ายๆก็คือลงขึ้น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 ลงแต่ว่า เราจะทำอย่างนั้นเหรอ ไม่งามมั้ง ผมก็ไปฟังให้มันชัดๆเขาจะมีลักษณะของการตีคอร์ดลักษณะแบบนี้ โอ้ความรักโอ้กอดฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ ลองคิดดูเธออยู่
นะครับโอเคเรามาดู pattern การดีดแบบช้าๆนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม
โอ้ความรักลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 เปลี่ยนลงขึ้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 น
เปลี่ยน นี่คือ pattern การดีดของเพลงนี้นะครับง่ายมากเมื่อกี้ยังเร็วไปเอาช้ากว่านี้ครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมดูมินิตัวอย่าง
ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลง
ช้ากว่านี้นิดหนึ่ง
ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้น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 เปลี่ยนลงขึ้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 นเปลี่ยนลงขึ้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 น
เปลี่ยน อันนี้พอเราทำเร็วขึ้น มันก็จะกลายเป็นแบบนี้
โอ้ความรักกอดฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ ดูสิดูเธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบเธอ
มันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในลูกเล่นตรงไล่เนี่ย ถ้าคนที่เข้าใจเรื่องของ Scale เนี่ย จะไม่ต้องถามผมเลยว่าตรงนี้เนี่ยเล่นยังไงตรงนี้เนี่ยไล่ง่ายมากนะครับ ตอนแรกเนี่ยไล่ไล่ไล่มาจากโดไล่กลับมา โดทีลาซอนฟามีเลมี แล้วก็โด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 จับโดกับซอนเนี่ย อ่าโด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 ซอนลาทีโดเลมีฟาซอน อย่างเงี้ยนะครับไล่ไปแค่นี้เอง เรามาใส่ใจกันในเรื่องของการ pattern form การตีของเขาดีกว่านะครับมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้ ลงลงขึ้นลงขึ้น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 ลง เนี่ยคือคือลักษณะของการตีคอร์ดลักษณะของการนำไปใช้นะครับสำหรับใครๆที่สงสัยเนี่ย แน่นอน ถามได้นะครับผมอาจจะเร็วไปในในในบางช่วงนะครับผมอาจจะเร็วไปในบางช่วง เอ่อ อยากให้ทุกคนใจเย็นอยากให้ทุกคนใจเย็นนะครับวันนี้เนี่ยเราเรามี pattern ตั้งแต่แรกเลยก็คือเรื่องของ pattern ของ ลงอย่างเดียวลงลงลง ลง ลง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 กับ pattern ที่สองลงขึ้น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 ลงหรือหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ อันนี้เนี่ยคือ pattern ที่สองและ pattern สุดท้าย อ่าไม่ใช่ pattern สุดท้าย pattern ที่สามขยี้ในจังหวะที่สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้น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 หนึ่งและสองและสามและสี่และ pattern สุดท้าย pattern ที่ยกตัวอย่างในเพลง Love ของของ Paradox ก็คือ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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  ใจเย็นๆแล้วไปช้าๆผมจะดี pattern ของสุดท้ายให้ฟังอีกทีนะครับช้าๆลงลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลง เชื่อไหมว่าถ้าได้ pattern ตัวนี้สุดท้ายเนี่ย หลายๆเพลงเลยสามารถเล่นได้นะครับเพลงป๊อปทั่วไปเพลงเร็วทั่วไปในตลาดเนี่ยสามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น
ชาชาดีดาดีดาดีดาดาชาชาชาดีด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 ีดาลงขึ้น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 ลงลงขึ้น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 ลง เพราะเธอนั้นรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเธอคิดเธอก่อนให้เธอคิดเธอการให้พ้นไปไหมเธอนั้นอยากจะจูบเราจะมีเขาของรอบกายเธอดูกันก่อนได้ไหมเขาของหัวใจไม่ดูอยู่แล้วรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาดาจ้าจ้าจ้าดีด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 ีดา จ้าจ้าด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 าจ้า โอ้ความรักโอ้กอดฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ ลองคิดดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ ไปฝึกมานะครับไปฝึกมาจบนะครับจบดีกว่านะครับเดี๋ยว จะเพ้อเจ้อแล้วเพื่อนๆจะรำคาญมากกว่านี้นะครับวันนี้มีสาม pattern pattern ลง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  ลงขึ้นอ่าลงลงอะไรนะหนึ่งและสองและสามและสี่และเปลี่ยนแล้วก็หนึ่งและสองและสามและสี่ลงขึ้นลงเนี่ยไปฝึกมาแล้วก็ pattern สุดท้ายเมื่อกี้ เท่านี้เองนะครับเท่านี้เองทุกท่านก็จะสามารถที่จะ สร้างสร้าง pattern สร้าง เขาเรียกว่า สร้างลูกเล่นสร้างลักษณะการตีคอร์ดได้ได้อีกนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้เนี่ย น่าจะหมดเวลาละ ไม่ใช่น่าจะหมดเวลาเลยเวลามันเยอะเกินไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม